สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Hero of New World นะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะไม่ได้มาเล่นกันในแบบโหมด สาม ทางปกตินะฮะวันนี้เราจะมาเล่นในโหมดวิดบอลนะครับผม หนึ่งหนึ่ง นะฮะระหว่าง บี สาม นะครับกับใครก็ไม่รู้นะฮะซึ่งวันนี้ บี สาม นะมาเล่นในรหัส MyField หรือว่ารหัสของ เจมจี นะฮะซึ่งก็อยู่ในคลิปกับผมหลายคลิปแล้วนะครับผมก็นะโอเคฮะก็บิ๊กเขามาเล่นในรหัสของเพื่อนผมนะฮะแล้วก็แบบเล่นปั๊ม เอ็ม เอ็ม อาร์ อะไรประมาณนั้น แล้วก็ได้เจอกับปากดีนะครับ ก็เลยหนึ่งหนึ่งกันไปสามตาแล้วนะฮะก็สกอร์ก็ตามนี้เลยฮะคืออ่าหนึ่งหนึ่งแพนด้ากับเพปไปนะครับผมแพนด้านี่ก็รู้สึกจะยับเยินนะมาดูสถิติกันดีกว่านะครับโอ้พันห้าเจ็ดสิบนะฮะก็หลายกาดนะครับตอนนี้ นะฮะฝีมือก็หล่อเหลาอยู่นะครับ แต่ว่า ฝีมือ บี สาม นี่ก็ค่อนข้างจะนะครับนะก็นะโหดไม่โหดก็นะเดี๋ยวก็รู้แล้วครับแหมของแบบนี้โอ้เรวาแนนฮะบิ๊กเราเลือกมาเป็นเรวาแนนฮะ ตอนนี้นี่ก็โอ้โห กันบูดนะฮะกันบูดเจอเรวาแนนนะฮะแบบนี้ เทพทูซะด้วยนะสำหรับเจมจี้ของเราผู้ที่ให้อวตารเรามาหลายตัวแล้วนะฮะ เป็นเทพทูที่น่ายกย่องและทรงเกียรติมากนะเพราะว่า <laughs> ซื้ออวตารให้เพื่อนนะอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคฮะเราจะดูกันนะ บี สาม จะสู้ได้หรือเปล่าฮะ โอ้แต่ผมส่วนตัวนี่เชียร์แน่นอนอยู่แล้วคนนี้ อืม ก็ไอหนึ่งหนึ่งกันมาสองตาก็ชนะรวดนะครับ ก็ไม่ต้องคิดมากอะไรนะอืมอันมาเป็น skill แรกนะครับผมแล้วก็ซื้อหวาดมาแล้วก็ออกของ stack อะไรประมาณนั้น แบบว่า boost stack มาเต็มที่เลยนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าฝีมือของบิ๊กเราน่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็รู้ครับจริงๆของแบบนี้แน่นอนนะก็คลิปนี้ก็อัดเล่นๆนะไม่มีอะไรทำนะผมว่าง ว่างมากเลยเขาบอกเลยโอ้โห อัดของ stack AGI มาล้วนๆนะสำหรับกันเบสนะยิงหนักแน่นอนแบบนี้ โอ้เลือดเท่ากันนะแต่ว่านาบิ๊กจะเยอะกว่านะครับ ก็ขอเรียกว่าชื่อบิ๊กเลยแล้วกันนะชื่อบิ๊กนะครับผมแต่ว่าเล่นรหัสของเจมว่างั้นเหอะเออ นะฮะเราก็ต้องมาดูกันว่า step การ last creep ของแต่ละคนนี้เป็นยังไงนะครับ นี่ไงไลฟ์การนะได้ creep ไปแล้วไม่รู้ว่ากันเบสได้หรือเปล่าเมื่อกี้ว่าจะแปะแน่นอนขอบอกเลยฮะคนนี้ โหดสุดแล้วนะฮะในโรงเรียนนะฮะไม่มีใครโหดเท่านี้แล้วนะฮะเอาไม่ได้อวยนะฮะแม่งเก่งจริงยอมยอม นะครับผม นี่กันเบสกันบูดนี่ลาดคีปว่าววงวงว่าวว่าวตาม step ตามสไตล์นี่นะ deny ด้วยนะฮะ เมื่อกี้นี่ถึงบิ๊กจะไม่ได้ขึ้นมา deny แต่ว่าค่อนข้างมันก็โดน creep ยิงพอดีครับคือเอาเป็นว่ากันเบสนี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่าเขาเรียกอะไรนะครับ อ่าเรียกว่าไม่ได้ creep นะฮะโอ้โหไล่ยิงอ่ะโอ้โหยิงแรงมากครับสำหรับบิ๊กโอ้โห ยิงต่อเนี่ยอาจจะได้นะฮะได้ตายนะฮะไม่ใช่นะผม เนี่ยเก็บ rune regeneration นะฮะแล้วจะรู้นั่นไงกันเบสแน่นอนอยู่แล้วมันต้อง skill ขัดใช่ไหมครับมันเป็น step and style อยู่แล้วนะครับผมบิ๊กนี่ขอบอกเลยว่าอัพ skill สองมานำนะฮะนำมาหนึ่งนะผม skill สามยังไม่อัพนะ โอ้ไม่กายตัวเลยนะฮะ skill สามบอกว่า skill หายตัวเนี่ยเออใช่ใช่ครับ skill สามเนี่ย ขอ damage ล้วนๆนะโอ้โห stack พิษไปแบบนี้มันเป็นพิษเปล่าวะคือมันลดเรื่อยๆเรื่อยๆครับโอ้กันเบสเจ็บฮะกอดป้อมเลยตอนนี้ฮะเวลสี่แล้วอัพ ulti ได้ไม่อัพนะฮะ โอ้ขอแบบตีรัวๆหน่อยดิโอ้โหกลัวอะไรอ่ะเออโดนป้อมยิงหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะกันเบสนี่รู้สึกว่า มาได้เกือบจะสองนาทีกูก็กอดป้อมแล้วนะป้อมจ๋าอยู่ไหน นะผมก็ไม่รู้ว่าเขาปากดีอะไรกันนะผมมาดูตอนที่เล่นตาเป๊ปแบบว่าจะชนะแล้วนะฮะผมก็เลยดูตาสอง ตาสองเสร็จปุ๊บเฮ้ยตาสามต่อไหมเออแต่บิ๊กไม่รู้นะผมอัดนะครับนะ นี่นะลาจีตาม step แล้ว บิ๊กบอกว่า skill กูดี mana กูเยอะลุยได้ลุยโลดลุยโลดเลย อ่าน่าจะออกขวดนะหรือเปล่านั่นแน่นอนนะ step นะครับผม อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งกันใช้ rune นะฮะแต่ปกตินี่หนึ่งหนึ่งนะเขาไม่ค่อยใช้ rune กันนะฮะก็มันก็แล้วแต่คนจะเล่นนะแต่ว่าผมไม่เวลาผมเล่นเนี่ยผมไม่ชอบนะฮะ คือแบบมันชนะเพราะ rune นี้มันน่าภูมิใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะฮะนี่ลาดกีไปนะฮะลาดกีไปฮะโอ้ยิงแรงมากนะน้องบิ๊กโอ้โหกันเบรกก็ยืนกล้าๆกลัวๆฮะดูจากลักษณะก็รู้แล้วฮะเดินเดินถอยๆแบบนี้ คือแบบโดนกดมาค่อนข้างเยอะฮะ สองตานี่ก็โดนเละโอ้โหบิ๊กสู้ฮะบิ๊กเอาในป้อมเลยนะครับยังยังหิวด้วยนะบิ๊ก โอ้โหกันเบสนี่เรียกได้ว่ากดเกาะแทบจะไม่ทันนะกดตอนนี้แม่งใกล้จะตายแล้วด้วยนะดูท่าจะวิ่งกลับบ้านนะฮะไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดผมนะครับก็แน่นอนจริงๆฮะน้องบิ๊กเรานะถ้าจะเล่นถ้ามันจะหนึ่งหนึ่งฝีมือจริงๆมันต้อง same hero ดิใช่ไหมคือแบบ ฮีโร่เหมือนกันนะครับคือเราจะได้รู้ว่าแบบเออถ้ามันฮีโร่ต่างเผ่าพันธุ์กัน <laughs> ต่างตัวอย่างเงี้ยครับตัวไม่เหมือนกันมันจะแบบค่อนข้างที่จะถ้าฮีโร่มันแพ้ทางกันอย่างเงี้ยมันจะ มันจะแย่นะครับ ออกรองเท้ามาแล้วฮะรองเท้าแดงแรงฤทธิ์ครับผมน้องบิ๊กเรา นะฮะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วสามนาทีฮะยังไม่ได้เกิดการฆ่ากันนะฮะก็อาจจะให้เวลาผู้เล่นขนาดโอ้โหขนาดโดนตีนี่ฮะโอ้โหนี่กันเบส ulti ได้ ulti ที่ผมว่าซ่าแน่นอนนะฮะ บิ๊กระวังมัน ulti มึงบิ๊กมึงแย่เลยนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับบิ๊กอาจเขาจะยิงสู้นะอาจจะเจ็บอยู่โอ้โหยิงเล่าแล้วฮะเอาแล้วฮะบอกแล้วกูบอกแล้วบิ๊กบัตรลัดไม่ดีนะบิ๊กเอาแล้วครับน้องบิ๊กเราโดนบัตรลัดนะฮะ กูบอกแล้วกูบอกแล้วนะบิ๊ก แหม โดนทีนี่เจ็บจุงเลยฮะ ทีมเขายังไม่ปากดีมาเอ้ยมันยังไม่ปากดีมาฮะ คือแบบเฮ้ยไอตัวแรกเฮ้ยดีใจดีใจได้ตังค์เยอะได้ตังค์เยอะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูผมเนี่ยเชียร์เต็มที่เลยเทหมดหน้าตักเลยฮะน้องบิ๊กเราวันนี้ นี่เอาลัดทีไม่ได้บิ๊กเป็นไรหรือเปล่าบิ๊กฟอร์มตกหรือเปล่าฮะ แหมไอทีกูอัดนี่อย่างนี้เลยนะบิ๊กนะไอทีกูไม่อัดนี่โห แหมวิ่งแบบในป้อมนงปงในป้อมนี่ไม่กลัวเลย อันนี้มันเป็นตัวอินนะมันก็เลยอาจจะคงจะเล่นยากหรือเปล่าเอาตีออนหัดอยู่ฮะตีไม่เข้า นะฮะเอากันเบสไม่มี ulti ก็คงไม่น่าจะกล้าโอ้โห skill ว่าวไปฮะ โอ้เป็นการหลบโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะโอ้แต่บิ๊กยิงแรงกว่าแน่นอนฮะชัดเจนนะครับผมของแบบนี้บิ๊กกด haste มาแล้วฮะบิ๊กกดขวดทีนึงวิ่งเข้าป้อมหรือเปล่าวะแบบนี้ฮะบิ๊กบิ๊กยังด้อมด้อมมองมองครับนกขุนทองร้องกู้หรือเปล่าครับบิ๊กเอาไงบิ๊กบิ๊กโอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กว่าไงฮะโอ้บิ๊กโอ้โหตีโคตรแรงเลยฮะตีแรงมากเลยฮะโอ้โหในป้อมนะเดี๋ยวจะตายเอานะบิ๊กนะ บิ๊กแม่งหิวเฮ้ย hungry อ่ะแบบนี้แบบยังไม่ได้กินข้าวเย็นอะไรอย่างงี้ป่ะเอาเอาบิ๊กเมื่อกี้กดขวดแล้วโดน cancel ไหมฮะหรือเปล่าไม่รู้มองไม่ทันนะ แหมน้องบิ๊กเราใจร้อนเกินไปหรือเปล่า แบบรีบรีบไง อ่าแล้วก็บิ๊กก็ดันป้อมมาเรื่อยๆสังเกตได้ว่า creep นี่ไม่เคยไปป้อมบิ๊กเลยนะครับแหม เอาละฮะดูซิว่าเขาจะออกอะไรต่อให้เดาน่าจะเป็นรองเท้านะฮะหรือเปล่ายังไงฮะอ๋ออ๋อจะออกของ stack มาก่อนฮะอ๋อออกของเลือดนะฮะชัวร์เพื่อความชัวร์นะครับ เพื่ออะไรที่แน่นอนแล้วออกหวาดมาด้วยฮะการหนึ่งหนึ่งที่ดีนี่แนะนำให้หวาดนะครับแต่ปกติผมก็ไม่หรอกเออตาม step ตามสไตล์นะฮะเอากด invisibility เข้าไปแล้วฮะแบบนี้น่าจะมีศพแน่นอนนะฮะแบบนี้กันบูดกันเบดกันบูดแน่นอนแบบนี้ไม่ใช่กันเบดแล้วฮะอ้าวกันเบดยังฮะเหมือนจะรู้ตัวแบบหวาดหวาดฟ้าไว้หรือเปล่าฮะนี่ไม่รู้ถ้าหวาดฟ้ามันก็คงแก้หวาดแล้วแหละครับแต่นี่มันไม่น่าจะหวาดนะฮะน่าจะอย่างนั้นนะฮะ มันอาจจะหวาดบาดเอ่อหวาดส้มไม่เหมือนกันเลยเห็นไอ้บิ๊กมันกด wind walk นะครับผมก็ขอเรียกไอ้บิ๊กเลยแล้วกันนะไม่ไม่รู้จะเรียก แบบเอ่อทางการไปไหนนะฮะก็เล่นกันให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะฮะ โอ้ร้านคีนี่ได้แทบจะได้ทุกตัวนะฮะผมเล่นว่าถ้าต่อให้มันได้บัตรลัดตอนนี้ จี พี เอ็ม นี่ก็อาจจะยังนำอยู่นะครับเพราะดูจากการได้คลิปแล้วนี่บิ๊กนี่แน่นอนจริงเรามาดูของกันเบสดีกว่าอ๋อยังไม่ได้ <laughs> รองเท้าแดงอยู่เลยเท่ากันนะฮะของก็ค่อนข้างที่จะเท่ากัน นะผมไม่ไม่นะเหมือนบิ๊กจะของเยอะกว่าปะไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเออไม่ว่ะไอ้นั่นมันก็ขึ้นไอ้หน้ากากเอจีมาแล้วเหมือนกันมันก็บวก stack นะฮะก็ตอนนี้ก็จะมาดูนะว่าบิ๊กเราจะออกอะไรฮะโอ้ออก power supply นะผมก็เพื่อการการ skill อะไรประมาณนั้นนะฮะผมน้องบิ๊กเราก็ แน่นอนจริงๆ power supply นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ดีฮะเด้งเลือดมาได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็รอดูกันว่าน้องบิ๊กเราจะได้สะสมบุญไว้เยอะขนาดไหนนะฮะแต่กันเบส skill มันก็เยอะนะ มีสอง skill นะฮะแต่ skill สองไม่แน่ใจ skill ที่เป็นเกาะไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าถ้ามันใช้แล้วเนี่ยมันจะถือว่า จะถือว่าเอ่อชาร์จของ power supply จะขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจครับบิ๊กก็ใช้ skill เล่นมั่วนะเพราะมี regeneration นะ โอ้โห บอกเอาเลยครับเข้ามานะฮะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัวแบบนี้ ulti ไปแต่เขาก็ยังตีได้ฮะเข้าป้อมหรือเปล่าไม่เข้าฮะโอ้เก็บ rune ด้วยแย่แน่นอนฮะโอ้วิ่งเก็บ rune วิ่งกลับบ้านนะฮะ อ๋อแบบนั้นนะครับ ภูมิใจมากเลยเอาเอามันเอาด้วยฮะบิ๊ก โอ้ยิงแรงนั้นน่ะยิงลิงยิงลิงยิงยิงแรงไม่ใช่ลิง นะฮะตอนนี้บิ๊กรู้สึกว่าจะยังสู้ยากนะฮะแต่เมื่อกี้ว่าบิ๊กไม่ตายก็โคตรจะบุญแล้วนะฮะการเบส ulti นี่ขอบอกเลยว่าถ้าเจออินอินตัวอินแบบนี้มาแล้วครับโอ้โห skill ว่ามาหนึ่งทีฮะวิ่งกลับบ้านนะฮะ มันไม่ได้วิ่งกลับบ้านแล้วมันก็วิ่งลองเจอไปงั้นแหละครับยังตีป้อมได้อยู่เพราะมี creep tank นะฮะจะ deny ด้วย ไอ้บิ๊กนี่มันขี้งกจริงๆนะ creep ตัวเดียวก็ไม่ได้นะฮะต้อง creep ต้องโดนกู deny อย่างเดียวนะฮะโอ้โหบิ๊กนี่ กูไม่ได้กลัวอะไรมึงเลยนะฮะเออกูมั่งมาแบบหน้าป้อมเลยมีอวตารโชว์อวตารเขาเออแบบเฮ้ยกูเทพทูนะเว้ย เออแต่จริงๆไม่ใช่ละตัวเองนะฮะ <laughs> ตัวเองไม่มี เออเขาเล่นรหัสคนอื่นจะได้ปั๊มไก่รู้จักว่านี่ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปน่าจะได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะเอากันเบดมาแล้วฮะเอาเอากันเบดโอ้โหมึงเจ็บบิ๊กเจ็บบิ๊กบิ๊กบิ๊กยังไงรอดว่าอ๋อ wind walk ครับผมว่ากันเบดนี่ถ้าไม่รีบหวาดฟ้านี่ก็จะไม่น่าจะได้ kill แล้วฮะเพราะว่าบิ๊กนี่ ulti เอ้ยบิ๊กนี่ wind walk ทีนี้ก็แย่นะฮะแต่ว่าถ้ามันโดน ulti กันเบดเข้าไปนะครับก็ มันก็จะตีนะครับมันก็จะตีครับมันคือเข้าใจไหมคือถ้ามัน wind walk ก่อน ulti มันก็ไม่มันจะใช้ ulti ไม่ได้แต่ถ้า ulti ไปแล้วแล้ว wind walk เนี่ยมันก็จะโดนตีนะครับเข้าใจไหมเออนั่นแหละนะครับมันล็อกไปแล้วอะเอออะไรประมาณนั้นก็ว่ากันไปนะไม่แน่ใจนะแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนมันตีนะเหมือนบิ๊กมันจะ wind walk ไปแล้วนะครับ เออเรวาแน้นก็เป็นฮีโร่ที่น่าเล่นนะฮะว่างๆอาจจะเล่นอ่านนะคือแม่งไอฮีโร่บางๆเงี้ยผมไม่ชอบเลยครับผมชอบแบบ แบบตึงๆแบบว่าพอจะแบบมีชีวิตรอดได้อะแบบไม่ใช่ไม่ใช่หนีโดย wind walk อะเข้าใจว่าคือมันมันเด็กตุ๊ดกระโปงเกินไปนะโอ้โหมันจะต้องโอ้โหเปิดอย่างนี้นะไม่น่าจะรอดนะโอ้ ulti เข้ามาด้วยฮะไม่น่าจะรอดจริงๆนะสำหรับกันเบดนะ โดนแยกล่างยิงแบบนี้นะไม่ต้องออกแยกล่างมาให้เสียเวลาเลยฮะขอแค่ rune เท่านั้นเป็นพอนะครับ โอ้โหบิ๊กก็ skill ไปไม่ไม่ไม่สนใจโลกเลยฮะบิ๊กตัวไหนวะตัวหลังนะโอ้ได้ invisibility คือผมเห็นแม่งมันหนึ่งหนึ่งมันได้แค่ไอ้สอง rune นี้เนี่ยไม่แยกล่างก็ไอ้เหี้ยนี่เนี่ยเออ double ยังไม่เคยเจอเลยนะฮะแหมนานๆทีมาจริงๆ นะผมก็ได้ invisibility เรียบร้อยนะฮะบิ๊กก็น่าจะบวกต่อได้รัวๆเพราะว่าฮีโร่ตัวนี้ไม่ต้องรอ ulti หรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่า skill มันก็ค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับผมโดย skill แต่ละ skill นะฮะนี่นี่กี่วิเนี่ยสิบเอ็ดวิสิบสี่วิก็วิ่งบวกกันไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงเวลาเองนะครับอ่ะ โอเคตัวปลอมแทงไปนะอ่ามันยังยิงมานะครับเอาละครับน้องบิ๊กตอนนี้เราจะมาดูกันว่าน้องบิ๊กเขาจะทำอะไรนะครับตอนนี้สกอร์ก็หนึ่งหนึ่งเท่ากันนะฮะบิ๊กไปดูเฟซเหรอครับอ๋อบิ๊กบิ๊กเขาไม่เล่นเฟซนะครับแม่ ก็นะฮะอาจจะไปดูคลิปปงคลิปโป้อะไรโหลดคลิปโป้ไว้นะโอ้การเบรแบบนี้แย่แน่นอนนะโดนไล่ยิงแบบนี้โอ้โหเจ็บฮะอ๋อเอาบิ๊กบิ๊กทำไมไม่ยิงบิ๊กโอ้โหเจ็บมากนะเอาบิ๊กบิ๊กบิ๊กอ๋อบิ๊ก wind walk ครับบิ๊กอ่ามันทำอะไรครับมันหยุดทำไมหยุดทำไมหยุดทำไมโอ้โหบิ๊กเขารู้ว่าเขาได้นะฮะเดินกลับแม่งเลยเชิดยิงใส่ตูดเลยนะแบบนี้ ขี้แตกฮะสำหรับกันเบด กันเบดกูเครียดแล้วกูบอกโอ้กูบัตรลัดทำไมวะเนี่ยฮะแต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีเฮ้ยกูได้บัตรลัดมึงอะไรประมาณนี้เออน้องบิ๊กก็อาจจะพลาดไปจังหวะนั้นกูก็บอกแล้วให้ระวังนะเอาละฮะกันเบดบอกว่าไม่ได้กลัวเลยโอ้โหยิงแม่งโคตรแรงเลยฮะโอ้โหแบบนี้ บิ๊กแม่งไล่เลยเว้ยเห็นตัวมันสกูดาวน้อยๆเนี่ยนี่คือกูไล่เลยนะฮะมันออกโกดมาเนี่ยนี่จะออกออกโกดตามอะไรประมาณเนี้ยไม่อะบิ๊กบิ๊กเราแบบเน้นยิงเร็วนะฮะเผื่อจะได้แบบ เต็ป top five กดรองเท้าแดงโชว์แบบเลือดเด้งไม่ตายเลยประมาณนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่าการกดเนี่ยมันจะ บวกเลือดนะฮะประมาณร้อยกว่าๆครับก็ เป็นอะไรที่ดีฮะแหมเสียงนี่หลุดอะไรกันเลยทีเดียวนี่ขนาดมันได้บัตรลัดนะฮะแต่ว่าน้องบิ๊กโอ้โห โอ้ยป้อมเว้ยป้อมป้อมนั่นไงว่าแล้วไงบิ๊กเอ้ยบิ๊ก ควายนี่ควายแล้วฮะนี่ <laughs> เก่งแค่ไหนฮะโดนผมก็คงจะอวยในจุดๆนี้ไม่ได้นะโง่เองอันนี้ น้องบิ๊กเราโง่ควายล้วนๆไม่มีวัวผสมฮะตอนนี้น้องบิ๊กเครียดแล้วฮะ <laughs> โดนตีนำสกอร์เอ้ยไม่ใช่โดนสกอร์เท่านะน้องบิ๊ก ก็พากันแบบชิวๆฮะยังจะออกของอินมาอีกนะเห็นเลือดตัวเองน้อยไม่ไม่เป็นไรครับความคิดพวกพันเจ็ดพันแปดมันก็ต่างๆจากพวกพันห้าพันหกอย่างเราแล้วครับ <laughs> มันคงจะมีอะไรไม่เหมือนกันแล้วฮะความคิดพันห้าพันหกกับพันเจ็ดพันแปดมันต่างกันอยู่แล้วนะครับ นี่ว่า skill ไปนะโอ้โหยิงแรงมากเลยฮะโอ้โหกันเบรกกูก็ยิงแรงเว้ยเออเอาว่าล่ะเอาไปเฮ้ยกูอินนะเว้ยกูไล่เอจีได้โหดปะล่ะ late game ไปนี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าสองตัวนี้มันก็ late เหมือนกันแล้วมันก็เป็น late ที่กูไม่ค่อยจะรู้จักด้วยนะก็ไม่สามารถจะเอามาประเมินอะไรมากมายนะ skill สามหรือเปล่านั่นไงฮะเอาแล้วครับผมมาตีทีนึงนี่โอ้โหขี้หักในแน่นอนนะตอนนี้ทั้ง double นะทั้งเจาะเกาะเวทอีกนะผมว่าขี้แตกแน่นอนนะถ้าโดนนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะวิ่งออกนอกป้อมหรือเปล่านะสำหรับกันบูดคนนี้นะกันบูดคนนี้โอ้ไม่สนใจฮะอ๋อวิ่งเข้าป้อมนะฮะน่ารักนะโอ้เขาก็ยังจะพอจะมี sense นะ พอจะมีความรู้ด้านนี้บ้างเอา wind walk หมดนะเพื่อนนะเออรอ wind walk ได้อีกทีนะครับ อ่ารอไปนะเขาไม่ออกมาแล้วครับเขารู้แกอ้าวรู้ไม่รู้ตอนนี้โอ้โดนแรงมากฮะแรงโอ้โหแบบนี้ไม่ต้องคุยฮะมีทอนไว้ด้วยหายฮะ อ๋อน้องบิ๊กเขารอจังหวะครับคือเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญนะฮะคือกูเข้าได้กูเข้าเลยนะฮะรอได้นะไม่ซีเรียส โอ้โหเขา warp ลงมาแล้วนะฮะไม่ใช่ warp หรอกครับมันเป็นมันก็ warp ไปแหละเออก็ยังว่าแหละ นะเดี๋ยวสักพักนั่น ulti หรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้โหรูนแยกล่างนะมันตีแรงมากเลยว่ะกูยอมเลยแบบ ไอ้นี่แบบโอ้โหแบบเสียผู้เสียคนเลยฮะโดนยิงนี่หน้าสั่นนะฮะ อ๋อแล้วเอาตัวปลอมมาขนาดนี้เป็นกูก็รู้นะเพราะมึงเพิ่งกดไปเมื่อกี้ก็ นะ ยังไงยังไงยังไงว่าไงว่าไง อ่า มาดิมาดิมาดิ ตัวปลอมยังไม่ได้ up skill นะมัน up ไม่ได้นะฮะประเด็นนะมันยืนมาขนาดนี้นี่มันก็คงรู้แล้วโอ้โห ulti ด้วยนะครับ ไอ้เหี้ยช็อตฮาไอ้สัตว์บ้าไปแล้วโอ้โดนยิงแบบนี้ถ้าไม่ dark map ก็ไม่น่าจะรอดนะถ้าเดินกลับดีๆแบบนี้โอ้โห dark map นี้ใครๆเขาก็รู้ฮะ โอ้แต่ว่าบิ๊กจะเข้าป้อมหรือเปล่าอ้าวบิ๊กไปไหนอ้าวยังไงฮะแบบนี้ไม่น่าจะรอดจริงฮะโอ้ยิงสดก็ไม่รอดละครับบอกเลยว่าแต่ก็เกือบจะไม่รอดเหมือนกันนะบิ๊กนะ กดยาแดงหรือเปล่าฮะไปคีบให้ตายก่อนแล้วก็กดอ๋อเอาคีบให้ได้ทุกตัวนะฮะตัวนี้ต้องของบิ๊กคนเดียวนะโอ้โหบิ๊กโอ้ได้ double damage อีกแล้วนะฮะขอบอกว่าขี้แตกแน่นอนน้องจะออก มันจะออกกริมมอร์เหรอครับน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าโอ้ยแต่หนึ่งหนึ่งผมไม่ออกนะกิมมอร์เนี่ยมันจะเป็น Dawnbringer ไปเลยอะสำหรับผมนะฮะก็ว่าไปนะแต่เมื่อกี้นี่ช็อตเมื่อกี้นี่กันเบดนะฮะ ulti ตัวปลอมนะฮะคือมึงก็ยิงไปแล้วมึงเข้าใจป่ะเลือดมันก็ลดไปแล้วป่ะแล้วมึงก็จะ skill หนึ่ง skill หนึ่งนี่ก็ว่าโง่แล้วนะแต่คือมึง ulti เลยเนี่ยคือมึงอะไรเนี่ยมึงอยากจะเคลียร์ตัวปลอมขนาดนั้นเลยเหรอไม่เข้าใจอ๋อมันหวาดฟ้านะครับ แต่มันก็คงจะอย่างนี้ได้ตั้งนานแล้วแหละฮะจริงๆมันก็น่าจะหวาดตั้งแต่ต้นเกมตั้งแต่โดน kill แล้วอ้าววิ่งมาแบบนี้นะโอ้โหหิวมากเลย I very hungry โอ้ยโดนยิงฮะโอ้ยมันก็ยิงแรงนะครับน่าจะอัพเต็มมาฮะสำหรับ skill โอ้โห ยิงเจ็บผู้เสียคนฮะโอ้โหเอาไปเล่าเอาไหมโอ้โหกรึบเลยมึงคิดช้าไปคิดช้าไปหรือเปล่าโอ้ถ้ามันถ้ามัน skill เร็วกว่านี้อาจจะได้ kill นะแต่ว่ามันคิดช้าไปนะฮะสมองนี่ค่อนข้างจะมีแต่ขี้เลื่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะเขาไม่ได้ปากดีใส่กูแล้วครับแต่กูไปด่าเขานะ โอ้ยเขาว่าไปนะครับแหม ดูของกันหน่อย <laughs> ของนี่ กระโปงมากเลยฮะอันนี้ไม่ได้ด่านะฮะมันเป็นความจริงนะก็ลองดู item กันได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูครับเนี่ย เนี่ยยังไม่ได้โกดมาเชอร์เลยฮะอัพของอัดของ stack แต่ก็เขาก็ถือว่าเล่นดีนะครับก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ก็เอาโดนอีกแล้วฮะโอ้โหบิ๊กเราเอาแล้วโอ้โห โอ้โคตรแรงเลยครับอ๋อป้อมป้อมบิ๊กบิ๊กบิ๊กยังไงยังไงมันไม่ไล่มาก็บุญแล้วเนี่ยโหมันหันมา skill นี่มึงตายเลยนะ บิ๊กนะบิ๊กนะผ่านแล้วสิบห้านาทีครับสกอร์ยังไม่ขาดเท่าไหร่ฮะแต่ว่าตาแพนด้าโมเนียมนี่คือขาดยับเยินนะฮะแบบว่าโอ้โหเสียผู้เสียคนนะฮะโดนเตะทีนี่ ตัวผมผมเห็นมันโดนเตะนี่ผมนึกว่าบิ๊ก ulti ใส่ตัวปลอมแล้วครับคือแบบโอ้โหแม่งโคตรแรงเลยฮะโอ้โห กด skill สองมาเลยนะฮะก็สำหรับกันเบดนะผมถ้ากด skill สองมันจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะบวกเกราะนะฮะตามจำนวน AGI นะครับก็แนะนำว่า ให้ให้ไอเอ่อให้เขาเรียกว่าอะไรนะครับให้ออกของพวก AGI บวก AGI เยอะอย่างพวก จี โอ แมนเบนอะไรประมาณนั้นนะฮะมันจะบวก AGI ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ไปออกพวกวิงโบพวกอะไรเคนจูโร่อะไรพวกนี้โอ้โหโหดแน่นอนนะฮะขอบอก นะแต่ผมก็เล่นไม่ค่อยจะเป็นนะผม ดูท่าน่าจะออกเอ่อชื่ออะไรนะนูสโตนเนี่ยคือจบเลยฮะกันเบด ulti เขาจะไม่มีความหมายเลยนอกจากจะออกของมาแก้นะฮะพวก item แบบ single target เอาแล้วฮะเอาว่าเอาว่าโอ้โหบิ๊กบิ๊กเอาโอ้โหแรงโคตรเลยบิ๊กบิ๊กเอ้ยบิ๊ก บิ๊กไม่ตีอ่ะบิ๊กบิ๊กแม่งเราไม่เข้าใจเลยอ่ะคือแบบเอาละฮะตอนนี้นะกันเบดรู้สึกจะพังงาดหรือเปล่าครับน้องบิ๊ก น้องบิ๊กเราเรียกตัวมาแบบนี้ผมไม่เคยเห็นบิ๊กเล่นตัวนี้นะครับต้องขอบอกอันนี้ไม่ได้อวยเพื่อนแล้วแบบว่า อะไรประมาณนั้นนะแต่คือผมไม่เคยเห็นเล่นจริงๆนะฮะ อืมปกติเขาจะเล่นแต่ตัวแบบทำเกมอะไรประมาณนั้นนะแบบพวกแม็กมัดอะไรประมาณนั้นนะฮะเพปเปิลอะไรเงี้ยฮะคือเขาเล่นตัวพวกนี้ดีพอสมควร เอาแต่ว่าผมไม่เคยไม่ค่อยเห็นเล่น carry อย่างมากก็เห็นนินจาครับคือแบบโอ้โหเฟี้ยวมากเลยว่างๆถ้าเห็นมันเล่นจะอัดให้ดูฮะอ่าหวาดฟ้าแล้วฮะแก้หวาดฟ้ากันดีกว่า อ่ามันจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตกูนะครับ power supply ตรงนี้ ได้ rune regeneration แล้วก็ double damage ฮะมี double damage อยู่ในตัวแล้วอ่าโหแล้วมันต้องบวกแล้วมั้งแบบเนี้ย อ๋อขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วก็ไปตีแม่งเลยนะฮะ แย่แน่นอนกันเบสจุดนี้ เอาแล้วฮะถ้ากันเบสโดนยิงนี่เจ็บนะเจ็บโอ้โหบิ๊กบิ๊กยังไง โอ้โห ไม่ตายฮะคือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะตายอยู่แล้วนะฮะโอ้โหแต่เลือดก็ลดไปค่อนข้างเยอะนะฮะหนีจังนะเอาละครับบิ๊กปากดีแล้วโอ้โหตอนนี้งะด้วยนะฮะกี่ขวบแล้วครับน้องมางงมางะนะฮะ คือฮามากเลยฮะตอนนี้เป็นการหนึ่งที่เอาแล้วฮะเอาเอาเขาจะวิ่งใส่แล้วโอ้โห เสียผู้เสียคนอือเอายังรอดฮะไม่น่าจะรอดแล้วนะเพราะว่ามันโดนชาร์จของนั้นนะฮะแต่ก็ตีไปทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ นะครับผมอาจจะไม่ตายก็ได้นะฮะถ้าตายนี่เสียค่าโง่เลยนะน้องบิ๊กเรา อ่า ดันป้อมรัวๆนะฮะ อ่าอุตส่าห์เลือกตัวเหี้ยๆนะครับโอ้โห น้องบิ๊กตาสุดท้ายก็ปากดีหน่อยนะ มันน่าแงะพูดอะไรไม่ได้ก็งะก็แงะงี้แหละฮะงัดแงะจะเป็นเป็นโจรเหรอครับน้อง มันมางะมาแงะ โอ้ยแพ้จนพูดไม่ออก โอเค อันนี้ผมไม่ได้พูดกับบิ๊กเลยนะคือพูดไม่กี่คำเองบิ๊กเหมือนจะรู้ว่าเฮ้ยมันแพ้พูดไม่ออกไม่เกี่ยวอ่ะเออนะน้องบิ๊กเขาเราก็เป็นคนปากดีอยู่แล้วนะผมก็ต้องเท้าความไว้ นะโอ้ยโอ้ยเอาว่าโอ้โหนั่นตีธรรมดานะครับไม่ skill โอ้โหกดแยกล่างมาแบบนี้ฮะไม่บวกนี่ป้อมแตกนะครับกันบูด น้องกันบูดของเราขอมาดูดิร่างปลอมยิงนี่มันจะเจ็บไหม แล้วไงแพ้โอ้โหนั่นร่างปลอมยิงขนาดนี้นี่ก็ถือว่าแรงนะฮะ แหมเด็กน้อยนะเฮ้ยบิ๊กเอ้ยชนะถ้ามันพูดดิ แหมก็ จะเรียกว่ามันไม่ขาดลอยแล้วฮะโอ้ยอายุถึงสิบแปดแล้วก็พูดนะครับโอ้ย <laughs> กูยี่สิบเอ็ดนะโม้มันเนี่ย จริงหรือเปล่า แพ้เด็กเอาแล้วครับบวกในป้อมฮะน้องบิ๊กน่าจะเอาด้วยฮะโอ้มันมันมันยิงแรงนะครับนั่นน่ะโอ้สะพายหรือเปล่าฮะโอ้น่าจะสู้ได้หรือเปล่าอุ้ยทีเดียวเท่านั้นบิ๊กโอ้เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบ โอ้จีจีไปฮะจุดไปจังหวะนี้กันเบสขอจุกแป๊บหนึ่งนะฮะซีซีหรือเปล่าฮะ โอเคนะครับผมสำหรับตานี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe นะฮะก็ฝากกดด้วยนะครับ เพื่อได้รับคลิป จากผมเรื่อยๆนี่ไงจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะโอเคฮะจะมาดู จี พี เอ็ม กันนะครับผม จี พี เอ็ม ว่าไงนะ จี พี เอ็ม ก็ต่างกัน <laughs> เท่าตัวนะฮะเลเวลก็ต่างกันเท่าตัวเหมือนกันนะของการเด้งของเลเวลแต่ เอ พี เอ็ม เขาเยอะกว่านะ อาจจะกดคลิกรัวๆคลิกหนีอะไรประมาณนี้ไง <laughs> โอเคครับผมสำหรับตานี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ